ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ก็ยังเกาะติดสถานการณ์ของ ว้าแดงนะคะซึ่งมีข้อพิพาทนะคะพิพาทกับ กองทัพไทยนะกับทหารไทยนะคะซึ่งว้าแดงได้ทำการบุกรุกนะคะยึดดินแดนของ ประเทศไทยเรานะคะทางอำเภอ ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะไม่ได้ บุกรุก แค่ จุดจุดเดียวหรือว่าฐานฐานฐานเดียวนะคะ มันมีการบุกรุกหลายหลายจุดแล้วก็หลายหลายฐานนะคะที่เข้ามาตั้งฐานทัพนะคะแล้วก็ ลุกล้ำเข้ามา เป็นระยะ เวลาหลายสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ บุกรุกเข้า เข้าไปในดินแดนของไทยลึกเลยนะคะบางช่วงนี้ก็เป็นกิโลกิโลเลยนะคะอืม เนาะ ซึ่ง หลายๆท่านนะคะ นักเลงคีย์บอร์ดนะคะบางท่านก็บอกโอ้ยทำไมปล่อยให้เขาบุกรุกยืนนานยาวนานใช่ไหมคะ ปล่อยให้เขาบุกรุก ได้นานทหารไทยทำอะไรอยู่ทำไม ทหารไทยไม่ไล่เขาออกไปจากดินแดนทำไม ทหารไทยไม่ กวาดล้าง ทหารไทยกลัว มีมีทหารไว้ทำไมมีเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ทำไมอืมเนาะบางคนก็คอมเมนต์โอ้ คือ ฐานพอเขาได้ยินได้ฟังเนาะเขาก็เสียความรู้สึกเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พลัง เอฟ ซี นักเลงคีย์บอร์ดนะคะที่เข้าไปติดตามหลายช่อง YouTube นะคะ หลายหลายข่าวสารหลายช่องทางนะคะ วันนี้นะคะคุณนกมี คลิปวิดีโออยู่คลิปคลิปหนึ่ง ช่อง YouTube อยู่ช่องช่องหนึ่งนะคะซึ่งเจ้าของช่องนะคะก็ได้อนุญาตแล้วนะคะว่าสามารถที่จะ นำนะคะ นำคลิปวิดีโอนะคะ ของท่าน เอา สามารถที่จะนำวิดีโอของท่านนะคะในช่อง YouTube ของท่านเนี่ย เอามาเปิดเผยเอามาเผยแพร่ ให้ หลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจนะคะได้รับชมรับฟังเลยนะคะ คลิปคลิปนี้นะคุณนกคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะเพราะท่านได้ อธิบายอย่างถ่องแท้เลยนะคะ เมื่อท่านได้ฟังคลิปคลิปนี้แล้ว นักเลงคีย์บอร์ดก็จะเข้าใจว่า ทหารไทยเรานะคะไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวคุณนกจะ พาทุกท่านนะไปพบกับช่องของท่านเลยนะคะนั่นก็คือ ช่องของ ป๋าหนุ่ยทีวีนะคะ ซึ่งท่านก็อนุญาตแล้วนะคะ ว่าสามารถที่จะนำคลิปวิดีโอของท่าน มาเผยแพร่มาตัดต่อได้นะคะ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไป ชมคลิปของท่านไปติดตามฟังคำอธิบายของท่านได้เลยค่ะ และท่านก็จะเข้าใจทหารไทยและท่านก็จะ รักทหารไทย มากยิ่งขึ้นไปนะคะเนาะเรามาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ป๋าหนุ่ยช่องป๋าหนุ่ยทีวีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาเล่าเรื่องว่า วันนี้ว้าเนี่ยนะครับ ได้ยื่นเอกสารฉบับหนึ่งนะครับถึงกองทัพภาคที่สาม ก่อนที่จะถึงวันที่สิบแปดนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่า ว้าเองเนี่ยก็ลุกเข้ามาในดินแดนเขตแดนของไทยนะครับเขาอยู่กันมาอย่างยาวนาน หลายคนต่อหลายคนก็เข้าใจว่าทางการไทยเนี่ยปล่อยปล่อยปละละเลย นะครับไม่ไม่จำกำจัด ว้าแดงนี้ออกไป ซึ่งจริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยนะครับทางกองทัพภาคที่สามกองกำลังผาเมืองก็พยายามผลักดันว้าแดงเนี่ยให้พ้นจากอธิปไตยของไทยมาโดยตลอด และที่สำคัญเนี่ยนะครับวันนี้นะครับกองทัพภาคที่สามเองก็ได้มีการ ยื่นเอกสารนะครับให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยทัพภาคสามเนี่ย ได้ยื่นหนังสือไปถึงว้าแดงเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับว่าเฮ้ยคุณกำลังละเมิดอธิปไตยของไทยนะคุณกำลังเอากองกำลังของคุณเข้ามาอยู่ในเขตแดนไทยนะ นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ในสมัยพลเอกชวลิตเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ได้สั่งการให้กองกำลังผาเมืองเนี่ย นะครับผลักดันกำลังกองกำลังของว้าให้กลับเข้าพื้นที่ของตัวเองก็ปรากฏว่า กองกำลังผาเมืองเราก็ตีตะลุยบุกเข้าไปถึงนู่นนะเมืองยอนฮะ เกือบจะล้างเมืองกันแล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าพลเอกชวลิตเองเนี่ยแกก็สั่งถอนกำลังว่า มันลุกเข้าไปในเมืองเขาแล้วให้เราถอนกำลังออกมา และหลังจากนั้นนะครับไม่นานเนี่ยว้าก็พยายามที่จะบุกเข้ามากินแดนในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา กองทัพภาคสามแม่ทัพหลายคนนะครับที่ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคสามเนี่ยเขาก็พยายามทำหนังสือยื่นไปตลอด แต่ว่าไม่ได้มีการปะทะกันก็คุยกันทางการทหารอย่างเดียว จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยว้าเหิมเกิมนะครับ คิดจะกินดินแดนของไทยนะครับแล้วก็นะบวกกันหลายจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณเขาหัวม้าเนี่ยนะครับเป็นประเด็นเป็นปัญหา นะครับต่อมาเนี่ยทางการจีนเนี่ยก็บอกว่า ไม่ให้ว้าเนี่ยนะครับไม่สนับสนุนให้ว้าเนี่ย มาบุกไทยหรือมาต่อกรกับไทยเพราะเนื่องจากว่าจีนกับไทยเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เป็นระยะเวลามาอย่างยาวนาน วันนี้ครับ ว้าได้ยื่นหนังสือต่อทางการไทยก่อนถึงวันที่สิบแปดอีกวันสองวันนี้เดี๋ยวจะถึงแล้ว ขอว้าขอให้กองทัพไทยเนี่ยนะครับทราบว่าและขอความร่วมมือว่าการที่ว้าเนี่ยถอนกำลังออกไปเนี่ย ช่วยกองทัพไทยช่วยเคลมให้หน่อยว่าว้าไม่ได้แพ้ ว้าไม่ได้แพ้กองทัพไทยนั่นหมายความว่าว้าไม่ได้กลัวกองทัพไทยนะแต่ที่ยอมถอนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าทางการจีนเนี่ยให้ถอยแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเขายอมถอย แต่การถอยครั้งนี้เขาไม่ยอมรับว่าเป็นการแพ้ไทย นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าในอนาคตเนี่ย ว้าเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสกลับเข้ามากินแดนของประเทศไทยใหม่ และการกินแดนคราวหน้าหรือครั้งหน้าที่มากินแดนผมเชื่อว่าจะต้องมีการเผชิญหน้ากันอย่างแน่นอน นี่คือลูกเล่นความพ่ายแพ้ก็เรื่องของอยู่แต่ที่แน่ๆไอ้ได้แดนคือ สิ่งที่ต้องสิ่งที่จะต้องทำต่อไปนะครับกองทัพต้องประกาศกวาดล้างยาเสพติด นั่นแหละครับสิ่งที่กองทัพจะต้องทำต่อไปคือประกาศสงครามกับยาเสพติดนั่นหมายความว่าหลังจากที่ว้าแดงถอนกำลังออกไปสามเดือนถอนกำลังไปแล้วเนี่ย กองทัพจะต้องถล่มฐานผลิตยาเสพติดของพวกว้าให้หมดจด แสดงแสนยานุภาพกันให้เต็มที่ยิงกันให้สนุกนะครับผมเชื่อว่าจะทำทำลายฐานผลิตยาเสพติดของว้าแล้วอนาคตว้าไม่เข้ามาแน่ ยังไงก็ไม่เข้ามานะครับผมนะครับถ้าคิดว่าดีนะครับก็สามารถนำไป เอาไปเผยแพร่ได้นะครับเอาไปตัดต่อเผยแพร่ได้หรือจะเป็นคลิปเต็มเอาไปเผยแพร่ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าจะไม่มีการกดรายงานหรือไม่มีการรายงานทาง YouTube เด็ดขาดผมถือว่าเรื่องราวที่ผมนำเสนอนั้นนะครับเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์คนไหนจะเอาไปทำอะไรก็เรียนเชิญนะครับแต่อย่าทำให้เสียหายนะฮะ ถ้า
ค่ะ คุณนกก็ให้พลัง เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha นะคะ ได้ฟัง ป๋า ป๋าหนุ่ยนะคะอืม ช่องของป๋าหนุ่ยนะคะป๋าหนุ่ยก็อนุญาตแล้วนะคะว่าสามารถที่จะนำคลิปนะคะของท่านนะคะ นำมาลงในช่อง คลิปของท่านนะมาลงได้นะคะ คุณนกก็ได้รับอนุญาตแล้วเนาะป๋าป๋าหนุ่ยอนุญาตแล้วนะป๋าหนุ่ยทีวีนะคะขอเช็คหน่อยนะคะ ค่ะ ป๋าหนุ่ยทีวีนะคะท่านอนุญาตแล้วนะท่านก็ บอกเล่าเนาะ เรื่องราวต่างๆนะคะว่าทหารไทยเราจริงๆแล้วทหารไทยเรานี่มีการผลักดันว้ามาตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่มีการกระทบกระทั่งกันนะคะแต่มีอยู่รุ่นหนึ่งรุ่นของ พลเอกชวลิตนะคะสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผบผบทบสูงสุดนะคะท่านก็เคย ให้ กองทัพไทยนะคะทหารไทยนี่กวาดล้างว้ามาแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นว้าก็กลับมาอีกนะคะกลับมายึดดินแดนนะคะ กลับมายึดดินแดนตอนนี้หลายจุดเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ พอถูกทางการไทยผลักดันใช่ไหมคะ ว้าแดงก็เล่นแง่นะ เล่นแง่เล่นมุมนะคะก็มีหนังสือไปถึงทางการไทยนะคะ ว่าที่ที่ว้ายอมถอนที่ว้ายอมถอยเนี่ยว้าไม่ได้แพ้นะคะอืม ว้านี่เล่นแง่นะคะมีมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ อืมเนาะเดี๋ยว คลิปหน้านะคะคุณนกจะมาพูดถึงว้าต่อนะคะว่า ว้านี่เขายังไงกันแน่เนี่ยเขามี กลลวงเนาะมีเล่ห์เหลี่ยมยังไงนะเป็นสิ่งว้านี่เป็นสิ่งที่อันตรายเนาะเป็นเป็น เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อันตรายต่อประเทศไทยต่อทหารไทยนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ